เดี๋ยววันนี้จะพามาเจาะอะไหล่แต่งรถคันนี้นะครับ ซึ่งก็ชื่อว่าผมเรียกว่าน้องมังคุดก็แล้วกันเออไม่เพราะว่าไปอ่านคอมเมนต์ดูแล้วมันไม่มีชื่อไหนถูกใจเลยคุณผู้ชม มันไม่มีชื่อไหนแบบเฟี้ยวๆเลย เรียกน้องมังคุดก็แล้วกันนะครับนะเป็นชื่อแบบชั่วคราวก็แล้วกันนะเพราะว่าคลิปคันนี้นะครับยังไม่ได้เคยแบบเจาะอะไรแบบแน่นๆแบบเน้นๆสักทีนะฮะคลิปนี้ก็เลยจะแจกทรงนะครับแล้วก็เจาะอะไหล่แต่งด้วยนะครับว่ามีอะไรไปบ้างเราเติมอะไรเข้าไปในคันนี้บ้างนะครับนะเริ่มจากนะทรงรถเนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่ทั้งทรงแว้นไม่ใช่ทั้งตลอนึกออกไหมถ้าตลอตลอเนี่ยจะไม่ยุ่งกับการจัดทรงมากนะอาจเต็มที่นะตลอนะก็คืออาจจะเปลี่ยนโช้คหลังเนี่ยต่ำลงอะไรเงี้ยชุดหน้าก็ไม่ได้โหลดหน้าอะไรเงี้ยนะครับนั่นคือตลอแต่ถ้าทรงแว้นคุณผู้ชมทรงแว้นก็จะไม่มีตะกร้าหน้าขอบล้อเป็นหนึ่ง สองหิ้วยางสี่ ห้า เก้า สิบอาร์มอ่า ดี เค ที ไม่มีบังโซ่อะไรเงี้ยแต่ของเรานะครับมีตะกร้าหน้ายางใหญ่ขอบ หนึ่งจุดสี่ ใส่บังโซ่เรียบร้อยก็เลยเรียกมันเลยตลอซิ่งทุกคนนะฮะอยากให้คอมเมนต์หน่อยถ้าผมเอารถคันนี้ไปประกวดผมต้องลงรายการไหนมันจะมีที่ผมเคยไปลงนะมันอันนี้อันนี้ต้องบอกว่าแล้วแล้วแต่งานนะครับบางงานก็จะเขียนว่าหนึ่งร้อยสิบ ไอ Dream Super Cup สวยงามนะแล้วมันก็จะมีอีกบางรายการก็จะเขียนว่าหนึ่งร้อยสิบ ไอ Dream Super Cup ทรงเชงแล้วก็จะมีสวยงามแต่บางงานก็จะมีอีกหนึ่งร้อยสิบ ไอ Dream Super Cup ทรงแว้นท้ายต่ำอะไรอย่างเงี้ยคุณคิดว่าผมควรจะเอาไปลงรายการไหนแต่ถ้าส่วนถ้าถ้าถามส่วนตัวนะผมคิดว่าเอาไปลงทรงแว้นว่าน่าน่าจะดีที่สุดแล้วคุณผู้ชมเพราะว่ารถเราอย่างที่บอกนะครับนะดูออกมันบ่แมนต่อล้ออ่อนนะมันกับบ่แมนทรงแว้นนะควรเอาไปลงรายการไหนนะครับทรงแว้นทรงเชงหรือว่าตลอนะฮะเพราะตอนนี้เรามาอัปเดตกันหน่อยนะครับเพิ่มเติมนั่นก็คือพวกตะกร้าหน้านะครับเบิกแท้มานะครับตัวนี้ก็จะเป็นป้ายข้างหน้าเนี่ยพี่ปอมันจะเขียนไว้เลยว่าเว็บ I ใช่ไหม H งาน เอช ทู ซี อันนี้หนามากคุณผู้ชมอัดน็อตเลดเฮงสกูนะตรงตะกร้าหน้าเนี่ยมันก็จะมีทั้งบูทนะครับบูทน็อตนะครับตัวหัวน็อตแล้วก็ตัวบูทรองด้านในเนี่ยจะเป็น
มันกุ้งกิ้งไหมพี่ยูมันแน่นหรือเปล่า
โอ้แน่นเลยจานขันแน่นเลยนี่สีหนามากหนักมากนะใส่ตะกร้าหน้าเข้าไปนะครับมันจะได้เพิ่มแบบเขาเรียกว่าดูเหมือนตลอมากยิ่งขึ้นนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับเรามันคือตลอซิ่งมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูชุดหน้ากันเลยดีกว่านะครับข้างล่างนี้นะครับคุณผู้ชมนะเราอัดเป็นปั๊มเต่านะครับเป็นปั๊มเต่าสวิตนี่ตัวนี้ผมสั่งมานะครับจะเป็นของอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเพราะว่ากระบอกโช้คเนี่ยผมใส่เป็นของหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถามว่าเอ้ยพี่วิวทำไมถึงใส่ของหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเพราะว่าตัวนี้มันลงต่ำไงเราก็โหลดเพิ่มได้เยอะขึ้นแล้วผมว่ามันดูหล่อมันดีมันมีอะไรมากกว่าแบบกระบอกโช้คหนึ่งร้อยสิบไงเพราะถ้าเกิดว่ากระบอกโช้คหนึ่งร้อยสิบมันก็จะประมาณนี้เนาะแต่นี้มันลงไปต่ำไงมันดูหล่อกว่านะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับจานนี้ก็เป็นจานแบบทั่วไปเลยนะครับไม่แพงหลักร้อยนะครับน็อตเลสทั้งคันนะย่อไว้ให้ทั้งคันเลยนะครับคุณผู้ชม เฮงสกูไทยแลนด์ทุกจุดนะครับน็อตนะฮะทุกจุดนะครับย้ำว่าทุกจุดน็อตพวกนี้อะไรก็ตามแต่หรือว่าขาเนี่ยขาล็อกสายเบรกอะไรเงี้ยเนี่ยขา ซี เอ็น ซี นะครับงานมีเนียมเงี้ยก็เป็นของเฮงสกูเหมือนกันย่อมาเรื่องเครื่องก่อนนะครับเครื่องเนี่ยพูดสั้นๆเลยเป็นเครื่องของเบาหวิวนะครับสเต็ปห้าสามอ่ะโอเคแค่นั้นพอนะครับ
สั้นเกิน
อืมท่านเอาแค่นั้นแหละพอเลยเพราะว่าคลิปนี้เราจะเจาะแบบภายนอกไงเออเราเราเราจะมารวมยอดแบบภายนอกให้คุณผู้ชมดูนะครับ
อ่า
Can I get a hiya?
บอกว่าถ้าสารสองอ่ะมันจะง่ายแต่สารหกอ่ะยากอันนี้เราสารหกหลบปั๊มนะครับเป็นซี่ลวดแบบแบนนะอันนี้ของยากุโซวงล้อเป็นของเอสตองทำสี powder coat กูต้องซื้อล้อมาแล้วกูก็ต้องแบบเอาไปทำสี powder coat อีกอะเพื่อความฉ่ำนะครับเพราะว่าผมชอบความเงาแบบมันเงามากเลยนะคุณผู้ชมเงามากเงาแบบฉ่ำๆเลยเนี่ยยังไม่ได้ขัดยางดำไม่เฉยนะเนี่ยคุณผู้ชมยิ้วยางนะครับอาร์ขอบล้อก่อนขอบล้อ หนึ่งจุดสี่ หน้าหลังเอสตองยางข้างหน้าเป็น ห้าสิบ เก้าสิบ ลายไฟข้างหลังเป็น ห้าสิบ ร้อย ลายไฟแผงคอตัด เรียบร้อยโหลดหน้า สามจุดห้า นิ้วไม่ยกแกนเพิ่มนะครับอืมเป๊ะๆเลย
เป๊ะๆมีระยะยุไหมล่ะพี่บิว
ระยะยุบเหลือหนึ่งนิ้วตัดแผงคอนะจำไว้ดีๆตัดแผงคอโหลด สามจุดห้า นิ้วอันนี้คือชุดหน้าจบๆเกลี่ยสีใหม่นะครับสั่งเฉดสีจากฮักสติกเกอร์คัตตอมนะครับตัวนี้งบหลักร้อยเป็นสติกเกอร์ชุด part ลายกัปตันเมกา นะครับขยับมาตรงนี้นะฮะก็ยังไม่ได้ทำชุด part คาร์บอนนะครับพวกชิ้นดำนี้นะฮะอย่างที่บอกยังไม่ได้ทำคาร์บอนนะครับเดี๋ยวจะไปทำคาร์บอนทีหลังจริงๆเนี่ยแผ่นในหัวเนี่ยจะเป็นชิ้นดำทั้งหมดเลยจะเป็นคาร์บอนนะครับจะเป็นคาร์บอนทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับขึ้นมาชุดหัวนะครับอุดกระจกเหมือนกันเฮงสกูนะครับแปลงเรียบร้อยไฟหน้าติดครบนี่สตาร์ทได้อันนี้เสียงเสียงไม่ดังเสียงไม่ดัง
ไม่ลั่นไม่ลั่น
ไม่ลั่นไม่ลั่นไม่ลั่น
โอเค
ไม่ลั่นไม่ลั่น อ่านุ่มๆนุ่มๆไฟหน้าติดครบนะ อ่า อ่า
เฮ้ยทำไมมันกระพริบเร็วจังอ่ะ
แต่งไงไฟเลี้ยวแต่งไงอาจารย์
อ๋อมันต้องแต่งเดิมๆไม่เอา
เออมันต้องแต่งเอานี่นะไฟสูงก็ติดนะเนี่ยโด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 ไฟสูงนี่ติดนะปั๊บปั๊บ ปั๊บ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 อ่า จุดที่ตรงไม่ตรงไปย้อนดูคลิปเก่านะครับบอกไว้เรียบร้อยแล้วรายละเอียดแปลง เอส สี่ เป็น แอล อี ดี สิ่งที่เราขาดตอนนี้ก็คือฝากระปุกน้ำมันเบรกตอนนี้ต้องบอกว่ารถเนี่ย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือฝากระปุกน้ำมันหนึ่งเหลือพักเท้าอีกหนึ่งนะครับอืมถ้าไม่นับรวมแบบพวก part คาร์บอนนะก็ถือว่ารถเราเนี่ยเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เบาะ ตัวนี้ของแรแรไหมก็นี่บอกเลยว่าของดีจริงๆนะครับใช้แบบคุ้มค่าใช้ยาวนานมากๆเอกนาทองของแท้นะครับปั๊มตายางเป็นเอกนาทองเรียบร้อยป้ายโลโก้ใหม่ประเทศไทยนะครับตัวนี้ถ้าของเอกนะครับเอกจะเรียกว่าเบาะทรงบาง นะฮะนี่ฮะ
ตั้งแต่พี่บิวแต่งรถมาเนี่ยเห็นแต่เบาะเอกนะ
ใช่เบาะเอกทั้งนั้นเลยอันนี้อันนี้ไม่นับรวมทรงเชงนะถ้าเป็นแบบสวยงามนะฮะเออจะเป็นแบบเบาะเอกทั้งนั้นเลยอย่างเช่นแบบคลิปก่อนๆเราเนี่ยจะเป็นแบบเบาะเอกทั้งหมดเลยเอกนาทองนะเพราะมันจบนะครับสวยแล้วก็ทนทานแต่ถ้าเกิดว่าเบาะเอกนาทองทรงกลางนะครับเบาะเอกนาทองทรงกลางก็จะสูงกว่านี้นะครับเทียบเท่ากับเบาะทรงเดิมเลยก็ว่าได้ นะฮะอืมแต่บางคนเนี่ยเห็นรูปทรงเบาะแล้วจะเรียกว่าเป็นเบาะทรงกลางนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเป็นเบาะบางเนี่ยเขาจะ เอาไปใส่พวกทรงเชงทรงแว้น ตามจริงแล้วนะครับแต่ถ้าเรียกในแบรนด์ของเขาเนี่ยทรงนี้คือเบาะทรงบางนี่ก็เป็นมรดกตกทอด จากน้องมาลิสเต็ปสมัยห้าเจ็ดชักเดิม นะฮะเราก็มาตัดอันนี้จริงๆมันเป็นคอของหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะเราก็มาตัดให้มันสั้นลงเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอามาใส่เลยเนี่ยหูท่อมันก็จะไม่ตรงกับตัวพักเท้าหนึ่งร้อยสิบนะครับเราก็ต้องตัดคอเพื่อที่จะสวมท่อเข้าไปให้หูมันตรงมาเพราะว่าถ้าเกิดว่าของเดิมหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยมันจะยาวกว่านี้นิดนึงหูก็จะไม่ตรงนะครับเพราะงั้นเราก็เลยต้องตัดตรงคอท่อออกส่วนอันนี้สั่งมา
ของใหม่ของใหม่
ของใหม่เออ
มาเป็นคู่หรือเปล่า
ครอบโช้คคุณผู้ชมอันร้อย อันละนะตอนแรกกูเข้าใจว่าสั่งมาร้อยหนึ่งมันจะได้คู่หนึ่งไง
เออ
เออโช้คบ้านมันตีมีข้างเดียวโอ้กูก็ลืมไป
อุ้ยแต่ว่า วิ่งดีขึ้นนะนิ่งขึ้นปะ
ใช่มันนิ่งขึ้นนะเพราะว่าฝุ่นมันไม่เกาะเฮ้ยเกี่ยวอะไรกันมาเนี่ยเออไม่ไอเราก็ลืมนึกไปว่าเออรถบางรุ่นบางยี่ห้อมันก็เป็นโช้คเดี่ยวนี่หว่ากูก็เลยต้องสั่งเพิ่มอีกข้างหนึ่งไว้คุณผู้ชมส่วนสูงโช้คหลังนะครับผมสามร้อยมิล อาร์มใช้เป็นของปาวานพร้อมบังโซ่นะครับมันดูโฉบเฉี่ยวดีเดี๋ยวจะหมุนรถให้ดูรอแป๊บหนึ่ง มาฝั่งซ้ายบ้างนะครับจะให้ดูบังโซ่นะครับผมเราทำ powder coat เรียบร้อยนะครับแต่แผนของเราจริงๆเนี่ยเราจะทำชุดงานสติกเกอร์เนี่ยเป็นงาน custom นะครับแล้วก็คือ custom ชุดสีทั้งคันพร้อมกับทำลายตรงบังโซ่ด้วย เฮ้ย คิดดูดิ คือผมมีลายในหัวแล้วแต่ผมยังยังไม่ทำ นะครับอืมบังสเตอร์นะครับคาร์บอนนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นคาร์บอนเหมือนกัน นะครับก็คือแปลงไฟพวกอะไรเนี่ยเป็น LED หมดเลยทุกชิ้นนะครับการตกนะเผื่อใครไม่รู้ LED กับ เอส สี่ อันนี้ไม่รวมกับ LED gen โครงคู่นะอันนั้น ใส่ไม่ได้การตกต้องสั่งเป็น เอส สี่ ไม่งั้นก็ LED สองพันสิบเก้า นะครับลืมบอกคุณผู้ชมเลยนะครับใครที่สั่งชุดสีหนึ่งร้อยสิบ LED ตัว gen โครงคู่มานะครับจะได้แปลงเยอะกว่าปกตินิดนึงนะครับเพราะว่าหูตรงกันตกนะครับชุดเฟรมหูตรงกันตกเนี่ยจะไม่ตรงนะครับอืมหูมันจะใหญ่กว่านิดนึงตรงกันตกนะครับมันจะ กว้างกว่านะครับใหญ่กว่านะครับก็คือ body frame LED gen โครงคู่เนี่ยมันจะเหมือนใหญ่กว่านะอืมเพราะงั้นถ้าเกิดว่าใครจะแปลง LED เนี่ยต้องเป็น LED สองพันสิบเก้า ง่ายกว่าจบกว่านะครับ ฝาถัง ซี เอ็น ซี เรียบร้อยที่ครอบถังลืมสั่งไม่เป็นไรผ่านไปก่อนนะครับถังดักไอสวยงาม ใช้งานจริงนะครับอืมต่อสายเรียบร้อยนะครับบายช่างฟี่สีพ่นไฟนะครับอืมนี่นะฮะอ่ะเรียบร้อยใต้ถังไม่มีอะไรมากนะครับก็น็อตเลดนะครับไม่มีอะไรมากนะเนี่ย นี่ดู
ทุกจุดนะไม่มีอะไรมากจะบอกอืม
อ่าไม่มีอะไรมากครับอืมก็ทุกจุดอะครับน้องๆเนี่ยน็อตบงน็อตเบาะอะไรเงี้ยเลดหมดเลยเนี่ย ขนาดหูแบบยึดเบาะจริงๆน็อตเลดนะเนี่ย เนี่ย
โอ้โหไม่มีใครเห็นก็ยังใส่
เออ เนี่ยช่ำๆทุกจุดครับน้องๆไม่อยากจะขี้โม้
แม้แต่น็อตขั้วแบตก็ยังน็อตเลด
<laughs> อันนี้อันนี้ของเดิมของแบบ
อะไรล่ะ
มันใหม่อยู่มันใหม่อยู่เออเราไม่ถึงขั้นแบบว่าเราไปอัดน็อตเลดตรงแบบเบ้ากุญจอกกุญแจอะไรอย่างนั้นโอ้โหเราไม่ขนาดนั้นเว้ยมันเกินไปนะความคิดส่วนตัวผมว่ามันมันมองไม่เห็นนะใครจะไปแกะเฟรมเรามาดูว่าแม่งเป็นน็อตเลดอ่ะมันได้แค่เท่ตอนประกอบนั่นแหละนะฮะอ่ะนี่ก็เป็นฝั่งซ้ายนะครับผมก็ยังเหลืออีกจุดเล็กจุดน้อยนะครับก็คือพวกหางปลานะครับเราก็ยังไม่ได้เก็บนะฮะก็นอกนั้นก็หมดแล้วแหละนะครับ อ่ะถามความคิดเห็นคุณผู้ชมหน่อยชอบฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาคันนี้มากกว่ากันเดี๋ยวผมนั่งให้ดูนะครับคอมเมนต์บอกผมหน่อย นะฮะนี่นะฮะ นี่ไง ก็ขี่ไปโรงเรียนได้เลยนะเนี่ย
ใช่
คือ แอคแบบแอคสาวได้เลย
พอมีบางโซ่แล้วดูเต็มเต็มนะ
ใช่มันดูแน่นดีไงฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะแน่นของพวกเรื่องบังโซ่แต่ถ้าเกิดว่าเรามองจากฝั่งขวามันก็จะแน่นของแน่นของพวกเอ่อเรื่องท่ออะไรเงี้ยพวกปั๊มชุดหน้าอะไรเงี้ยนะฮะอ่ะคิดเห็นยังไง
อืม คันนี้คันนี้ปล่อยใช่ไหมครับวันนี้
ฮะ
คันนี้ปล่อยเท่าไหร่ครับวันนี้
ปล่อยครับผม ปล่อยก็ปล่อยไปรับเด็กไงฮะพี่ปอไปรับเด็กนะเฮ้ยคันนี้ไม่ปล่อยพูดเล่นเฉยๆนะครับคันนี้ไม่ปล่อยนะอันนี้เป็นรถของช่องนะครับขอบคุณสปอนเซอร์หลักด้วยนะครับก่อนที่จะปิดคลิปนะครับเฮงสกูไทยแลนด์นะครับน็อตดีน็อตเจ๋งต้องเฮงสกูไทยแลนด์เท่านั้นนะครับผมนะครับวงล้อสวยๆจากเอสตองนะครับชุดสีสวยๆก็อันนี้ก็ใครอยากจะเบิกอะไร Honda ก็ติดต่อช่างฟรีได้นะครับอืมซีรวดยากุโซนะครับอ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันสติกเกอร์สวยๆก็จากฮักสติกเกอร์คัสตอมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขาดตกบกพร่องตรงไหนอย่าลืมคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับผมไปแล้วสวัสดีครับ จบสวยๆขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้ลูกติดเอ้าเกี่ยวอะไรกันนะ